ทุกอย่าง คลิปนี้ก็ขอสวีดัสสวัสดี กันด้วยนะครับ ก็มาเปิดคลิปกันที่ริมธารน้ำไหล หรือน้ำตกเขาพนมศาสตร์ หลังจากการที่ได้รับการพัฒนาหลังจากวันนั้นไปก็ นี่เขากำลัง ก็อาจจะเริ่มพัฒนาต่อหรือ ทำความสะอาดเริ่มฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ให้มันรกนะ ทุกอย่างจะงดงามได้จะสวยงามได้เราก็ต้องพัฒนาและ ตกแต่ง ต่อเติม เพราะ จะทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ผมบอกได้เลยว่า ถ้า ได้การรับพัฒนาที่นี่ก็อาจจะสวยไม่แพ้ที่ใด บรรยากาศเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ งดงามมาก เดี๋ยวนี้ครับพาเดินชม บรรยากาศนะ ก็ มาดูกันครับ อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่อีกแหล่งหนึ่ง น้ำตกแบบบ้านๆหรือน้ำตกแบบ มาเที่ยวแบบน้ำตกริมธารน้ำไหล ก็งดงามไปตามธรรมชาติครับ เราขอนำเสนออีกสักหนึ่งแหล่ง มาเที่ยวแบบ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับนี่ อะไรเดินดีๆเยียบ เฮ้ย ได้ว่าอุ้มเนี่ยนะ ไอ้อึ๊บ ไอ้ เนี่ย น้ำตกเขาพนมศาสตร์ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่งดงามตามธรรมชาติวันนี้พามาฟังเสียงน้ำไหล ธรรมชาติมากครับพี่น้อง บรรยากาศน้ำไหล ก็งดงามตามธรรมชาติครับ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ดื่มด่ำกับธรรมชาติเล็กๆแต่ความสุขอาจจะไม่เล็กนะครับ เนี่ยธรรมชาติงดงามจริงๆ ภาพบรรยากาศที่งดงามมากครับผม นี่ครับวันนี้พามาสัมผัสกับธรรมชาติ ดื่มด่ำกับน้ำตก ไปครับผม ชมไป นี่ฮะ งดงามครับผม ช่วงนี้กำลัง มีน้ำ มีน้ำให้เล่นครับ
อยากขึ้น
อะไร
อยากขึ้น
แต่แม่ก็มาแม่มันไปตัดใบตอง เอายืนก่อน นี่ครับมีแหล่งให้เล่นน้ำแบบธรรมชาติ งดงามจริงๆครับผม บรรยากาศมันก็ ร่มรื่น นี่แหละครับ ทุกอย่างถ้าจะให้งดงาม มันก็ต้องมีการตกแต่งการพัฒนาให้งดงามครับ วันนี้พามาชมน้ำตกเขาพนมสาบ หลังจากที่ได้รับการพัฒนาไปหลังจากวันนั้น เราก็มา ช่วงนี้น้ำกำลังเยอะครับน้อง ร่มรื่นบรรยากาศดี นี่ครับ ธรรมชาติมาก น้ำใส น่าเล่นมากครับน้ำไหลแบบธรรมชาติ นี่ฮะก็เป็นอีกจุดอีกหนึ่งมุม ของน้ำตกนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจตามธรรมชาติ ใครที่ชอบธรรมชาติและหลงไหลซึมด่ำกับธรรมชาติก็ ลองมาสัมผัสกันได้นะครับที่นี่ มาฟัง มาฟังเสียงน้ำไหลแบบธรรมชาติร่มรื่น อันที่น่าหลงไหล พามาพักผ่อนหย่อนใจกันได้แบบเล็กๆแบบเงียบสงบ คนไม่วุ่นวาย ก็ที่นี่ได้นะครับผม นี่เรากำลัง อ่า เขาก็พัฒนาเริ่มพัฒนากันต่อคือ ทุกอย่างที่จะให้มันงดงาม เหมือน สถานที่อื่นๆมันก็ต้องมีการพัฒนาบ้างเล็กน้อยนะ บรรยากาศ